สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินไปเล่าไป by Ai นะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับตำนานปลาคาร์ฟ เอาจริงๆทุกคนก็รู้จักหมดแล้วแหละเนาะว่าปลาคาร์ฟมันมันเป็นปลาชนิดไหน แต่ว่าหลายคนน่าจะยังไม่ทราบความเป็นมาแล้วก็ตำนานกว่าจะมาเป็นสัตว์ที่โด่งดังแล้วกลายเป็นสัตว์มงคลเนี่ยเขามีที่มาอย่างไร เอางี้ดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรับฟังพร้อมกันเลยนะคะ จริงๆแล้วปลาคาร์ฟก็คือปลาในนี่แหละ เป็นสัตว์ชนิดเดียวกันอยู่ในวงปลาตะเพียน ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอิหร่าน แต่ว่าชนชาติที่นำมารู้จักนำมากินเป็นชนชาติแรกเนี่ยก็คือชนชาติจีนเมื่อราว สองพัน ปีมาแล้วแหละ แรกๆเนี่ยปลาคาร์ฟจะมีสีเข้มๆ มีสีดำ สีน้ำตาลดำ สีเทาดำอะไรอย่างนี้เนาะ เมื่อก่อนชาวจีนเนี่ยนำมาประกอบอาหาร แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมามันกลายพันธุ์กลายเป็นปลาคาร์ฟสีส้ม ปลาคาร์ฟสีทอง ก็เลยเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง แล้วกลายมาเป็นสัตว์มงคลในที่สุด มีตำนานด้วยนะ ตำนานว่ากันว่าที่แม่น้ำฮวงหูเนี่ยที่เรารู้จักกันดีว่าแม่น้ำเหลืองหรือแม่น้ำวิปโยคเนี่ยมีช่องเขาที่เป็นที่ตั้งของประตูมังกร มีความสวยงามมาก ดังนั้นปลาหลีเนี่ยชาวจีนเรียกปลาคาร์ฟว่าปลาหลีนะคะ ปลาหลีได้ยินกิตติศัพท์ปุ๊บเนี่ยแม้อยากจะไปชมเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งในชีวิต ก็เลยพากันว่ายทวนน้ำขึ้นไป เมื่อไปถึงจุดที่ประตูมังกรเนี่ยตั้งอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถข้ามไปได้เพราะมันสูงชันมากว่ายวนไปวนมาอยู่หน้าประตูนั่นแหละ ทันใดนั้นเองเนาะก็มีปลาหลีสีแดงตัวใหญ่ประกาศขึ้นมาว่า เราจะต้องฝ่าไปให้ได้ เดี๋ยวเราจะต้องทำให้ได้พวกเจ้าคอยดู ทันใดนั้นเองเนาะปลาหลีสีแดงตัวนี้ก็พุ่งข้ามประตูมังกรไปแล้วก็หายไปในกระแสน้ำในขณะนั้นปลาหลีตัวอื่นก็ถอดใจแล้วแหละ จะกลับถิ่นฐานจะกลับบ้านกันแหละ ปรากฏว่ามีเสียงดังประกาศขึ้นมาว่าข้าคือปลาหลีสีแดงตัวใหญ่ตัวนั้นแหละข้าสามารถข้ามประตูมังกรไปได้สำเร็จ จนกลายเป็นมังกรผู้ยิ่งใหญ่ในตอนนี้ ดังนั้นขอให้พวกเจ้าอย่าละละความพยายามทำให้สำเร็จ แล้วจะกลายเป็นมังกรผู้ยิ่งใหญ่อย่างข้า เมื่อปลาหลีตัวอื่นๆได้ยินปุ๊บเนี่ยก็มีความฮึกเหิม แล้วก็พากันกระโดดข้าม บางตัวก็ข้ามได้เนาะกลายเป็นมังกร แล้วก็มีอีกตำนานหนึ่งว่าไอ้ตัวที่ข้ามไม่ได้แล้วตกลงมากระแทกหินเนี่ยเป็นจนเป็นแผลเนี่ย ก็เลยกำเนิดปลาคาร์ฟที่มีลายจุดสีดำขึ้น อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเนาะที่สามารถนำมาผูกเป็นสตอรี่ให้เราได้ฟังกันได้ อันนี้ก็โอเคก็ใช้ได้นะคะ ทีนี้คนจีนเนี่ยก็เลยมักที่จะมอบของกำนัลเป็นรูปวาดรูปปั้นบ้างงานศิลปะต่างๆที่ เป็นรูปปลาคาร์ฟ อย่างเช่นอย่างเช่นวันตรุษจีนอย่างนี้เนาะก็มีประโยคที่ว่าเนียนเนียนเหยวหยูซึ่งคำว่าหยูนี่แปลแปลว่าเหลือในภาษาจีนแต่ว่าเสียงมันจะไปพ้องกับคำว่าหยีที่แปลว่าปลาดังนั้นประโยคนี้จะแปลว่าขอให้มีเหลือกินเหลือใช้นั่นเอง ก็เลยกลายเป็นสัตว์มงคลแล้วก็กลายเป็นอาหารขึ้นโต๊ะที่สำคัญของจีนนั่นก็คืออาหารจำพวกเมนูปลาเนาะเพราะว่าปลาคาร์ฟเนี่ย มีความพยายามในการที่จะว่ายน้ำทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากเพื่อที่จะข้ามประตูมังกรไปได้สำเร็จจนกลายเป็นมังกรเนี่ยก็เป็นตำนานที่สำคัญที่เริ่มต้นจากประเทศจีน ทีนี้เข้ามาทางประเทศญี่ปุ่นได้ยังไงเขาก็ว่ากันว่าน่าจะเข้ามากับชาวจีนอพยพเนาะ จนแพร่หลายต่อมาจนศตวรรษที่สิบแปดเนาะที่เมืองโอจิยะในจังหวัดนิกาตะ จริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงแพร่หลายไปทั่วโลกแล้วสามารถเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ก็เพราะว่าไอ้ปลาคาร์ฟเนี่ยมันสามารถปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ทุกสภาพภูมิอากาศ จะหนาวจะร้อนจะอะไรก็ตามมันก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้นั่นเองมีการปรับตัวได้ดี ในตอนนั้นนี่ที่เมืองโอจิยะในจังหวัดนิกาตะของประเทศญี่ปุ่นเป็นจังหวัดที่ โอบล้อมไปด้วยภูเขาเนาะแล้วเมืองนี้เมืองโอจิยะเนี่ยจะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะในหน้าหนาว ตอนแรกเนี่ยชาวนาเขาก็จะเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยไว้ตามทุ่งนานั่นแหละแต่พอใกล้สู่ฤดูหนาวแล้วเขาก็ต้องเอาปลาคาร์ฟเนี่ยมาไว้ที่บ้าน เมื่อหิมะปกคลุม ปลาคาร์ฟก็จะอยู่ในน้ำแข็งนี่แหละแต่ไม่ได้ตายนะคะคือมันก็อยู่ในลักษณะของการจำศีลญี่ปุ่นก็ได้ปลาคาร์ฟเหล่านี้แหละเอาไว้ดำรงชีวิตในหน้าหนาวที่แสนทรหดที่ถูกตัดขาดจากภายนอกระยะเวลาหกเดือน อ่าทีนี้ตอนแรกก็เลี้ยงไว้กินนี่แหละปลาคาร์ฟเลี้ยงไปเลี้ยงมามันกลายพันธุ์อาจจะเป็นเพราะว่าสายเลือดชิด ก็เลยทำให้มันมีความหลากสีสันชาวบ้านชาวนากลุ่มนี้ก็เอามาโชว์กันเอามาให้กันชื่นชมบ้าง ผ่านไปเป็นเวลานานเข้าก็เลยกลายเป็น ปลาที่มีชื่อเสียงมีการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ จนกลายมาเป็นแฟนซีคราฟในปัจจุบันซึ่งชาวญี่ปุ่นเรียกว่านิชิกิโกยนั่นเองนะคะคำว่านิชิกิก็แปลว่าผ้าไหมที่มีลวดลายสวยงามส่วนโกยหมายถึงปลานี่แหละปลาคาร์ฟนี่แหละก็จะเปรียบเสมือนปลาคาร์ฟเนี่ยมีสีสันสวยงามดุจดั่งผ้าไหม ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ไอ้เรื่องตำนานปลาคาร์ฟที่เป็นสัตว์มงคลเนี่ยก็ถูกส่งผ่านมาทางประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถ้าบ้านไหนให้กำเนิดลูกชายเขาก็จะห้อยธงปลาคาร์ฟสีฟ้าไว้ที่หน้าบ้านเพื่อแสดงถึงความยินดีแล้วก็อวยพรให้มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง นะคะ ในสมัยก่อนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยใช้ปฏิปฏิทินจันทรคติ ก็จะมีการจัดเทศกาลวันเด็กผู้ชาย ก่อนที่จะถึงวันที่จัดเทศกาลเนี่ยเขาก็จะบูชาตุ๊กตาเนาะ ตุ๊กตาเด็กชายหรือผู้ชาย มีที่มีเรื่องราวในตำนานหรือนิทานพื้นบ้านที่เกี่ยวกับความกล้าหาญต่างๆ รวมไปถึงการประดับประดาชุดเกราะซามูไรเป็นต้น ถามว่าบูชาทำไมนะคะ ก็เพื่อคุ้มครองเด็กชายจากสิ่งชั่วร้ายภูตผีปีศาจตามความเชื่อในสมัยโบราณเนาะ ตุ๊กตาเนี่ยจะถูกนำมาวางบนแท่นบูชาก่อนถึงวันเด็กประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็จะถูกเก็บภายใน สองถึงห้า วันหลังจากงานวันเด็กสิ้นสุดลง วันที่จัดงานก็ต้องเป็นวันอากาศที่ดีบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็จะมีการกินขนมมงคล นั่นก็คือคาชิวะโมจิ หรือโมจิไส้ถั่วแดงห่อด้วยใบโอ๊ก ซึ่งคำว่าคาชิวะก็คือใบโอ๊กนั่นเอง แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของผู้สืบสกุลนะคะ นอกจากเทศกาลวันเด็กที่เกี่ยวข้องกับปลาคาร์ฟแล้วก็ยังมีเรื่องราวของปลาคาร์ฟที่ไปเกี่ยวข้องกับรอยสักโบราณหรือรอยสักดั้งเดิมของประเทศญี่ปุ่น ที่เรียกว่าอิเรซุมินะคะ นู้นเริ่มตั้งแต่ก่อนยุคเอโดะนะคะ อิเรซุมิเนี่ยก็คือรอยสักดั้งเดิมที่ส่วนใหญ่จะสักรูปสัตว์ดอกไม้เทพเจ้า ตำนานนิทานพื้นบ้านเรื่องเล่าต่างๆ ที่ความหมายเนี่ยมันจะสื่อไปถึงความอดทนความกล้าหาญความทะเยอทะยานในเรื่องราวของชีวิตเป็นหลักนะคะ ซึ่งสัตว์ที่ไปปรากฏที่ได้รับความนิยมหนึ่งในนั้นก็คือปลาคาร์ฟนั่นเองน่าเห็นไหมคะ มันก็มาเกี่ยวเนื่องกันเนาะ มันก็ได้รับความนิยม เพราะว่าการสักในสมัยก่อนเนี่ย มันจะสื่อถึงความมีจิตวิญญาณนั่นเอง ไม่ได้เป็นการสักแบบสวยงามเหมือนปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าในโอกาสต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่าถึงอิเรซุมิหรือรอยสักโบราณของญี่ปุ่นให้ฟังกันแล้วกันนะคะอ่าโอเคจบแล้วนะคะ คลิปนี้ในเรื่องราวตำนานปลาคาร์ฟแล้วก็ที่มาต่างๆนานาว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ในคลิปนี้สั้นๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ กินไปเล่าไป by Ai ขอกราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย